ไร ทวีสุขทำอะไร จับปลาที่ตลาดนัด วิดน้ำแล้วล่าสุดเฮ้ยอย่าสาดมานะ
สาดมาตรงนี้มันไหลไปนู่น
<laughs> ลำบากโพดโพนเนาะ คนอื่นเขาอะไรนะตั้งได้ปกติใช่ไหมไอของเรามาถึงต้องวิดน้ำก่อน <laughs> ดูเหล็กโผล่นี่นะไม่ได้ตัดออก อุ้ยความลำบากนะสู ยืนขายยังไงล่ะบัดนี้ โอ้ตายตายตาย <laughs> ตาบอยเอาเอียนมาปล่อยจากโลนึง <laughs>
แม่ทำไมน้ำมันเยอะขนาดนั้น
สุขสบายเหมือนคนอื่นเขาไม่ได้เลยเนาะ <laughs> ชีวิตนี้ ไอ้นอนก็ไม่ค่อยอิ่มอยู่แล้วมาถึงตลาดแทนที่จะได้ตั้งร้านแต่วิดน้ำ <laughs> มิดทางนี้หนีไปทางนู้นวะน้ำ
แม่ ฝนมันตกแล้วน้ำมันขังตรงที่เรา
เออแม่ไม่ได้ซื้อพาเลทมา
พ่อเหยียบกบ
พ่อเหยียบกบอะไรพ่อบอกว่าที่ประกบ
เอาบอก <laughs>
โอ้เหยียบกบที่ไหนตลาดนัด คนอื่นเขาได้ตั้งเย็นเขาได้ขายแล้วเรามาถึงมัวแต่วิดน้ำ
ระวังเหยียบเหล็กเด้อ ลวดอยู่แถวนั้นเอง
<laughs> นั่นน่ะเหล็ก
พ่อระวังเหยียบเหล็กเด้อลวดอยู่แถวนั้นเอง
ไหนดูคนอื่นดิ ดูที่คนอื่นเขาแห้งปกติ
นี่หนูไปดูขนมครกให้นะ
บางคนอื่นเข้ามาถึงเขาได้ตั้งเด้ <laughs> วิดน้ำ สุขสบายคือผู้อื่นบ่ได้ยังวะ <laughs>
แม่เจ๊มาแล้วแต่รอให้คนอื่นหายหมดก่อน
นู่นแต่ชาติยายแอนมาแล้ว
วิทย์สนุกเลยทีนี้
ไหนรองเท้าบูทนะ โอ้ไม่เอามาเว้ย วางเหยียบเหล็กนั่นนะ
แม่เหมือนตอนสูบน้ำที่สังขะ
ได้ละมั้ง จะยืนยังไงฮะ
ฮะ
ยืนยังไงล่ะบัดนี้เราจะยืนขายของแบบไหนก่อน ดูพ่อเอาน้ำมาทิ้ง ไปล้างห้องน้ำดีๆ
เอาเอาเอา